การบวชเนี่ยไม่ได้บวชเพื่อมาตอบแทนคุณบิดามารดานะ คนที่เขาบวชเนี่ยพระตถาคตบอกว่าเขาเห็นว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นโอกาสว่างการที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดได้แล้วเนี่ย ทำได้ยากในเพศฆราวาส เขาก็เลยคิดว่าไฉนเลยเราจะพึงปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิด นี่คือปัญหาของเขา นะ ดังนั้นคนที่มาบวชเนี่ยเข้าถึงอาชีพอะไรเข้าถึงอาชีพขอทาน นะไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรไปปล่อยตัวไปบวชไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวช แต่เขาเห็นโทษทุกภัยในสังสารวัฏเขาจึงบวช ไม่ได้บวชมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ที่ถูกต้องเนี่ยพระองค์ให้ทำสี่อย่าง นะพระองค์เปรียบเทียบว่าถึงแม้เธอจะแบกพ่อแม่ด้วยบ่าทั้งสองข้างท่านอุจจาระปัสสาวะรดเราตลอดทั้งร้อยปีเราดูแลท่านอย่างดีก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน นะเพราะพ่อแม่มีบุญคุณมาก หรือว่าเราเนี่ยยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาให้เขาให้พ่อแม่ท่านเนี่ยศรัทธาในตถาคต ต้องดึงท่านโน้มน้าวท่านให้ได้นะ อย่างที่สองยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา นะให้พ่อแม่เนี่ยมีศีลกายดีวาจาดีศีลห้าเป็นพื้นนะ อันที่สามยังมารดาบิดา นะ ผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทานะท่านมีความตระหนี่ถี่เหนียวให้ท่านมีจาคะเสียสละแบ่งปัน ข้อที่สี่ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ด้วยการให้สี่อย่างเนี่ยชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดานี่ตอบแทนบิดามารดาทำอย่างนี้นะ